ภาพเครื่องจริงพร้อมสเปคเบื้องต้นสมาร์ทโฟนรุ่น OnePlus เก้า ให้แบต สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว หกสิบห้า วัตต์ ภาพเครื่องจริงพร้อมสเปคเบื้องต้นสมาร์ทโฟนรุ่น OnePlus เก้า ให้แบต สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว หกสิบห้า วัตต์ มีข้อมูลล่าสุดได้อ้างว่าสมาร์ทโฟนรุ่น OnePlus เก้า จะมีออกมา สาม รุ่นด้วยกันครับ ซึ่งนอกจากรุ่นพื้นฐานแล้วก็ยังมีรุ่น เก้า Pro และ เก้า Lite หรือ เก้า อี ออกมาวางจำหน่ายด้วยครับ แต่ก่อนที่จะถึงงานเปิดตัวก็มีภาพเครื่องจริงเผยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยภาพที่เผยมานี้คาดว่าเป็นสมาร์ทโฟนรุ่น OnePlus เก้า ซึ่งยืนยันว่าสมาร์ทโฟนรุ่นนี้จะมีหน้าจอแบบเจาะรู และมีระบบ Reverse Wireless Charging ซึ่งก่อนหน้านี้ครับฟีเจอร์นี้จะเห็นแต่ในรุ่น Pro เท่านั้นครับ นอกจากนี้ทาง ninety-one Mobile ยังได้เผยสเปคแบตเตอรี่ของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ออกมาด้วยครับ โดยอ้างว่าจะให้แบตเตอรี่มาที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว หกสิบห้า วัตต์ครับ คาดว่าจะมีการเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่น OnePlus เก้า กลางเดือนมีนาคมปีหน้าครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ทาง IT Fast จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ